สวัสดีครับ เคยไหมครับที่รู้สึกปวดลึกๆ แถวสะโพก หรือที่หลายคนเรียกกันว่าปวดสลักเพชรนะครับ คือเป็นเป็นหายหายๆรักษามาตั้งนานเอ่อก็ยังไม่จบไม่สิ้นสักที วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยเรื่องนี้กัน โดยจะมาเจาะลึกข้อมูลจากคลิปของคุณหมอซันหมอฝังเข็ม ซึ่งท่านให้มุมมองที่แบบน่าสนใจมากๆ เกี่ยวกับสาเหตุที่เราอาจจะมองข้ามไปครับ ทบทวนกันนิดนึงก่อนนะครับ อาการปวดสลักเพชรเนี่ยมันคืออาการปวดตรงก้นใช่ไหมครับ ลึกๆเลย บางทีเขาร้าวลงขา
ใช่ค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มันเกิดจากกล้ามเนื้อที่ชื่อ piriformis นะคะ มันไปกดทับเส้นประสาทเซียติกที่อยู่ใกล้ ๆ กัน
ครับครับสาเหตุทั่วๆไปที่เจอบ่อยๆ ก็อย่างเช่นเอ่อการนั่งนาน
อืม นั่งทับกระเป๋าสตางค์หรือบางทีนั่งไขว่ห้างผิดท่า พวกนี้ก็ทำให้กล้ามเนื้อมัดนี้มันตึงตัวขึ้นมาได้ค่ะ แต่ว่าประเด็นสำคัญที่คุณหมอซันนำเสนอไว้น่าสนใจมากคือ หลายครั้งเนี่ยเราไปมุ่งความสนใจหรือไปรักษาแค่ที่ตัวกล้ามเนื้อ piriformis อย่างเดียวเลย
ๆ ครับ
แต่คุณหมอซันชี้ว่าจริง ๆ แล้วสาเหตุหลักๆ มันมีอยู่ สอง กลุ่มใหญ่นะคะ ซึ่งความเข้าใจตรงนี้อาจจะเป็นคำตอบเลยว่าทำไมการรักษาในบางคนถึงเออยังได้ผลดีเท่าที่ควร
โห น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันหน่อย กลุ่มแรกที่คุณหมอซันอธิบายนี่คือสาเหตุปฐมภูมิหรือ primary cause ใช่ไหมครับ อันนี้คือปัญหาเกิดที่ตัวกล้ามเนื้อสลักเพชรโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ ตามนั้นเลย คือกลุ่มนี้ปัญหามันอยู่ที่ตัวกล้ามเนื้อ piriformis เองจริง ๆ อาจจะมีการตึง เกร็งหรืออักเสบจากการใช้งานหรือว่าท่าทางที่ไม่เหมาะสม
ครับ
การรักษาที่เน้นคลายกล้ามเนื้อโดยตรง อย่างเช่น การทำกายภาพบำบัด การยืดเหยียด หรือแม้แต่การฝังเข็มที่กล้ามเนื้อมัดนั้นๆ โดยตรงก็น่าจะช่วยให้อาการดีขึ้นได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักษาที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาค่ะ
แล้วสาเหตุกลุ่มที่สองล่ะครับ ที่คุณหมอซันเรียกว่าสาเหตุทุติยภูมิ หรือ secondary cause อันนี้มันคืออะไรครับ
อ๋อ สาเหตุทุติยภูมิ คืออาการปวดนะคะ มันแสดงออกมาเหมือนปวดสลักเพชรมาก ๆ เลย แต่ว่าต้นตอจริง ๆ เนี่ย มันกลับมาจากโครงสร้างอื่น ไม่ใช่ตัวกล้ามเนื้อ piriformis โดยตรง คุณหมอซันเน้นย้ำเลยนะคะว่าที่เจอบ่อยมาก ๆ ในกลุ่มนี้คือปัญหาที่มาจากกระดูกสันหลังส่วนล่าง
กระดูกสันหลังเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เช่น ภาวะหมอนรองกระดูกเคลื่อนไปทับเส้นประสาท หรือว่าโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบ ซึ่งอาการปวดร้าวลงขามันจะคล้ายกันมาก ๆ เลย จนทำให้บางทีอาจจะวินิจฉัยผิดพลาดได้ง่าย ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนเลยนะเนี่ย แสดงว่าถ้าต้นเหตุมันมาจากกระดูกสันหลัง แต่เรามัวแต่ไปเน้นรักษาแค่กล้ามเนื้อสลักเพชร มันก็เหมือนเกาไม่ถูกที่คันจริงๆนะสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ อาการปวดเรื้อรังมันเลยไม่หายไปสักที
ครับ
อีทวนเนี่ยมันสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อจะแยกให้ออกว่าต้นตอจริง ๆ มันมาจากไหนกันแน่ เพราะว่าแนวทางการรักษามันจะต่างกันไปเลยค่ะ ถ้าพบว่าเป็นปัญหาจากหมอนรองกระดูก การรักษาหลักก็ต้องมุ่งไปที่การลดการกดทับเส้นประสาทที่บริเวณกระดูกสันหลัง
อย่างที่คุณหมอซันยกตัวอย่างในคลิปเลย การทำกายภาพก็อาจจะต้องเลือกท่าที่มันเหมาะสมกว่า อย่างท่าบริหารกลุ่มแมคเคนซี่ใช่ไหมครับ ที่เน้นจัดแนวกระดูกสันหลัง
ใช่ค่ะ เพื่อลดการกดทับเส้นประสาท ซึ่งอาจจะได้ผลดีกว่าการเน้นยืดกล้ามเนื้อสลักเพชรอย่างเดียว
หรือแม้แต่การฝังเข็มก็ต้องเลือกจุดที่มันเกี่ยวข้องกับเส้นประสาทที่ถูกกดทับจากแนวกระดูกสันหลังด้วย
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นการวินิจฉัยที่แม่นยำนี่คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เพราะมันจะนำไปสู่การรักษาที่ตรงจุดที่สุด ถึงแม้ว่าหลักการกว้างๆอาจจะคล้ายกันคือลดปวด ลดอักเสบ แล้วก็ฟื้นฟู แต่รายละเอียดวิธีการมันจะต่างกันไปตามสาเหตุที่แท้จริง ซึ่งคุณหมอซันก็ได้ให้แนวทางไว้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
สรุปแล้วนะครับ ประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันวันนี้ก็คือ อาการปวดที่มันคล้ายๆ สลักเพชรที่เรื้อรัง รักษาไม่หายสักทีเนี่ย อาจจะไม่ได้มีสาเหตุมาจากตัวกล้ามเนื้อสลักเพชรเองเสมอไป แต่อาจจะมีต้นตอมาจากที่อื่น โดยเฉพาะปัญหาจากกระดูกสันหลังส่วนล่าง อย่างที่คุณหมอซันบอก
ถูกต้องค่ะ การมองหาแล้วก็แก้ไขสาเหตุที่แท้จริงให้เจอ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาเลย แล้วก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะคะ คือนอกเหนือจากเรื่องกระดูกสันหลังที่คุณหมอซันเน้นย้ำว่าเป็นสาเหตุทุติยภูมิที่พบบ่อยแล้วเนี่ย มันยังมีปัจจัยแฝงอื่น ๆ อีกไหม ในชีวิตประจำวัน หรือว่าความไม่สมดุลส่วนอื่น ๆ ของร่างกายเรา นอกเหนือจากเรื่องท่านั่งที่เราคุยกันไปตอนต้น ที่อาจจะส่งผลให้เกิดอาการปวดคล้ายๆ สลักเพชรจากสาเหตุทุติยภูมิอื่น ๆ ได้อีก
อืม ก็น่าคิดนะครับ
ตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราลองนำไปสังเกตแล้วก็พิจารณาเพิ่มเติมในชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ